สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องหลอนจากปากชาวบ้าน รายการที่เราจะพาคุณไปฟัง เรื่องเล่าหินเหียนจากปากคนธรรมดาธรรมดา ที่เคยเจอของไม่ธรรมดา คืนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปย่านลาดพร้าว กลางเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความวุ่นวาย ท่ามกลางความเจริญและเสียงรถรา มีทาวน์เฮาส์เก่าหลังหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ท้ายซอยที่คนในละแวกเรียกว่า ซอยสามแยก และที่นั่นคือบ้านที่พบศพผู้หญิงแห้งกรัง นั่งตายในตู้เสื้อผ้า โดยไม่มีใครรู้เป็นเดือนๆ เรื่องนี้ถูกเล่าโดยแอน หญิงสาวผู้มาเช่าบ้านหลังนั้น และเป็นคนที่เจอกับศพด้วยตัวเอง แอนอายุ ยี่สิบเก้า ปี พนักงานฝ่ายเอกสารของบริษัทโลจิสติก เธอเพิ่งเลิกรากับแฟนที่อยู่กันมา เจ็ด ปี ต้องย้ายออกกระทันหัน ไม่มีเงินเก็บมากนัก บ้านหลังนี้ปรากฏขึ้นในกลุ่มหาห้องเช่าบน เฟซบุ๊ก ค่าเช่าแค่ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ราคาถูกจนน่าแปลกใจ แต่ภาพถ่ายก็ดูโอเค เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ไม่ไกลรถไฟฟ้า แอนรีบติดต่อขอเข้าดูบ้านทันที คนเปิดประตูให้แอนดูบ้านคือชายแก่ผิวคล้ำ ตาหยี มีหนวดบางๆ ชื่อว่าลุงเดช เขาบอกว่าเป็นญาติเจ้าของบ้านที่เสียไปแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ ถ้าอยู่ได้ก็อยู่เลย ค่าเช่าในแพง ไม่ต้องมัดจำ แต่อย่ารื้ออะไรนะ โดยเฉพาะตู้เสื้อผ้าห้องเล็กชั้นบน อย่าไปยุ่งเลย มันเก่าๆ แอนคิดว่าเขาคงกลัวเฟอร์นิเจอร์พังจึงไม่เอะใจ วันแรกที่ย้ายเข้ามา บ้านเงียบมาก ไม่มีบ้านข้างๆอาศัยอยู่เลย พอค่ำๆจะมีแมวจรเดินผ่านหลังบ้านบ้าง แต่เงียบผิดปกติ แอนเริ่มรู้สึกว่ามันเงียบจนผิดธรรมชาติ ไม่มีเสียงแมลงกลางคืน ไม่มีเสียงลม แม้แต่เสียงรถจากถนนใหญ่ก็แทบไม่ได้ยิน คืนแรกผ่านไปด้วยดี แต่เมื่อเข้าสู่คืนที่สอง เธอเริ่มได้กลิ่นแปลกๆลอยมาอ่อนๆ เหมือนเศษอาหารเน่า บวกกับกลิ่นสนิมเหล็ก และอะไรบางอย่างที่แสบจมูก เธอลองเปิดตู้เย็น เช็คถังขยะ ล้างห้องน้ำ ทุกอย่างสะอาด แต่กลิ่นยังอยู่โดยเฉพาะตอนดึก คืนที่สาม ห้องเล็กชั้นบนที่ลุงเดชบอกไม่ให้เปิด ภายในมีตู้เสื้อผ้าไม้เก่า บานคู่ดูหนัก และมีกลอนเหล็กขึ้นสนิม แอนเริ่มได้กลิ่นเน่าชัดมากตรงนั้น เธอคิดว่าอาจมีซากหนูใดตายอยู่ในตู้ เลยตัดสินใจเปิด ทันทีที่ปลดกลอน ประตูตู้เปิดออกเอง ภายนั้นมีร่างของหญิงสาวนั่งชันเข่า สภาพผอมแห้งจนหนังติดกระดูก ดวงตากลวงโบ ผิวเริ่มเป็นสีเทาคล้ำ แห้งกรังเหมือนมัมมี่ ผมยาวรุงรังพาดลงมา มือกอดเข่า หัวเอียงพิงผนังตู้ เธอกรีดร้องสุดเสียงวิ่งออกจากบ้าน เธอโทรหาตำรวจ ตำรวจมาพร้อมหน่วยชันสูตร ศพอยู่ในตู้จริง นั่งท่าตายแบบสงบ ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรม ไม่มีเลือด ไม่มีบาดแผล สิ่งที่พบคือบริเวณข้ออกมีรอยมีดขูดบางๆ และที่พื้นตู้มีกล่องยาลูกกลอนเปิดอยู่ข้างๆ ภายหนังระบุว่าเสียชีวิตมาราวสามเดือน ศพนั้นคือพี่ดาว ผู้เช่าคนก่อนหน้า อายุ สามสิบสาม ปี อดีตพนักงานออฟฟิศที่โดน lay off ช่วงโควิด ไม่มีญาติ ไม่มีเพื่อน เธอเคยโพสต์ทวิตเตอร์ครั้งสุดท้ายไว้ว่า เหนื่อยจนหายใจไม่ออกแล้ว ไม่มีใครอยู่เลย อยากหลับไปไม่ต้องตื่นอีก จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเธออีก หลังแอนเจอศพและย้ายออก มีคนเข้ามาเช่าบ้านหลังนั้นอีกสองราย แต่ทั้งหมดอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือน คนหนึ่งเล่าว่ากลางดึกได้ยินเสียงคนเคาะจากในตู้ อีกคนบอกว่ามีรอยเท้าชื้นเดินออกจากตู้ ทั้งที่ในบ้านไม่มีน้ำ และที่ชวนขนลุกที่สุดคือ คนสุดท้ายเล่าว่า ตอนที่เขาเปิดตู้ ศพหายไปแล้ว แต่กลับมีข้อความเขียนด้วยน้ำลายขุ่นมัวบนกระจกบานเงาในตู้ว่า อยู่ด้วยกันไหม แค่ไม่ออกไปไหนเลย บ้านหลังนี้ยังคงตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าวซอยหนึ่ง ไม่ได้ถูกรื้อ ไม่ได้ขายต่อ ยังคงมีประกาศให้เช่า ราคาถูกลงกว่าเดิมอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าคุณเห็นประกาศบ้านเช่าที่ราคาต่ำจนน่าขนลุก ก่อนจะเข้าอยู่ ลองถามเจ้าของดูว่า คนก่อนหน้านี้ย้ายออกไปเพราะอะไร เพราะบางที เขาอาจจะไม่ได้ย้ายออก แต่อาจจะยังอยู่ในตู้เสื้อผ้า ย้อนมาเรื่องลุงเดช ลุงเดชคือใคร ลุงเดชอายุ หกสิบเจ็ด ปี เดิมทีเคยเป็นภารโรงเก่าที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีลูกเมีย อยู่กับพี่สาวคนเดียวชื่อดาว ผู้หญิงเงียบๆ ที่ไม่ค่อยพูดจากับใคร หลังดาวตกงานช่วงโควิด ลุงเดชพามาอยู่ด้วยที่บ้านหลังนี้ แต่ไม่นานดาวก็หายไป และลุงเดชบอกเพื่อนบ้านว่า ย้ายไปต่างจังหวัดแล้ว ตั้งแต่นั้นเขาอยู่คนเดียว ผ่านไปหลายเดือน บ้านเริ่มมีกลิ่น เพื่อนบ้านถาม ลุงเดชตอบว่า หมาตายใต้ถุนไม่ใช่เรื่องของพวกมึง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขานำบ้านไปปล่อยเช่าในกลุ่ม Facebook ราคาถูกจนน่าแปลกใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ลุงเดชไม่เคยเข้าไปในห้องเล็กชั้นสองอีกเลย เขาเพียงบอกทุกคนว่า อย่าเปิด อย่าแตะ หลังมีผู้เช่าคนหนึ่ง คือแอน เจอศพหญิงสาวในตู้ ตำรวจมาตรวจสอบ พบว่าศพนั้นคือ พี่ดาว พี่สาวของลุงเดชนั่นเอง แต่สิ่งที่ชวนสงสัยคือ ลุงเดชไม่เคยแจ้งคนหาย ไม่เคยทำศพ และไม่เคยแสดงความเศร้า ตำรวจพยายามสอบถาม ลุงเดชตอบเพียงว่า พี่มันเศร้า พี่มันเหนื่อยเอง ผมไม่เกี่ยว เขาอยากอยู่เงียบๆ ผมก็ให้เขาอยู่ ตายแล้วก็ไม่ไปไหนเลย นี่ไง เขาไม่ถูกจับ เพราะไม่มีหลักฐานว่าเขาฆ่าพี่ แต่จากคำให้การชาวบ้าน เขาอาจจะรู้ว่าพี่สาวตายอยู่ในตู้มาตลอดหลายเดือน และแค่ปล่อยให้ตายอยู่ตรงนั้น มีคนในซอยลือกันว่า ลุงเดชเริ่มพูดกับตัวเองบ่อยขึ้น ชอบนั่งคุยหน้าตู้เสื้อผ้า กลางดึกชอบเปิดไฟบ้านชั้นสองไว้ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มีเด็กแถวซอยเล่าว่า เขาเคยเห็นลุงเดชถือจานข้าวไปวางไว้หน้าตู้แล้วพูดว่า กินนะพี่ อย่าหิว อย่าโกรธ ถ้าอยากได้คนอยู่ด้วย เดี๋ยวหามาให้ และไม่นานก็มีคนมาเช่าบ้านอีก มีคนตั้งข้อสงสัยว่า ลุงเดชอาจไม่ได้แค่ปล่อยให้ผีอยู่ แต่อาจกลายเป็นคนเฝ้าบ้านให้ผีไปเลยไม่รู้ตัว เขายอมให้ผู้เช่าคนใหม่มาอยู่ ปล่อยให้เรื่องเดิมเกิดขึ้นซ้ำ ให้กลิ่นเน่าเริ่มโชย ให้เสียงเคาะเกิดขึ้น และให้บางคนหายไปแล้วไม่กลับมา ไม่มีศพ ไม่มีหลักฐาน แต่มีแค่รอยเท้าเปียกๆบนบันได และเสียงคนกระซิบในตู้ทุกคืน ลุงเดชหายตัวไปจากบ้านในคืนหนึ่ง มีคนเจอเขาในวัดร้างแห่งหนึ่ง ยืนพึมพำว่า ผมขอโทษนะพี่ ผมหาคนมาให้แล้ว นะ แล้วพี่ก็ยังโกรธผมเหรอ หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป เหลือไว้แค่บ้านเงียบๆ ที่ยังปล่อยเช่าอยู่ ราคาถูกลงจนแทบจะให้ฟรี คุณเชื่อไหมว่า ไม่ต้องฆ่าใคร ก็เป็นฆาตกรได้ แค่ยืนเฉยๆ มองคนตาย แล้วปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทน คืนนี้คือเรื่องของลุงเดช ชายแก่ธรรมดา ที่อาจเป็นเพียงคนดูแลบ้าน หรืออาจเป็นคนส่งผีโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และทำให้บ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้าเช่าต่อไปอีกหลายปี มีคนเล่าว่าช่วงกลางดึกมักได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆจากชั้นสอง บางคืนไฟจะเปิดเอง และที่หน้าตู้เสื้อผ้า มักพบน้ำขังเป็นวงกลม ทั้งที่ไม่มีอะไรรั่วทั้งสิ้น บ้านหลังนี้ถูกประกาศขายทิ้งในราคาถูกครึ่งหนึ่งของราคาตลาด แต่ไม่มีใครกล้าซื้อ ขอบคุณที่ฟังเรื่องหลอนจากปากชาวบ้าน คืนนี้หวังว่าคุณจะหลับอย่างสงบ